ครูกิ๊กสูตรคูณต้องฝึกตอนไหน อนุบาลฝึกได้ไหมนะคะ วันนี้ครูกิ๊กจะมาบอกว่าสูตรคูณต้องฝึกตอนไหนกันค่ะ ถ้าตามหลักสูตรค่ะ ตามหลักสูตรก็จะเรียนการคูณ การหารตั้งแต่ป สอง นะคะ เทอมหนึ่งก็จะเป็นการคูณ พอเรียนการคูณเสร็จพอขึ้นเทอมสองเนี่ยจะต่อด้วยการหารเลย เพราะมีความสัมพันธ์กันได้ต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นควรจะเตรียมตัวให้น้องได้สูตรคูณก่อนเรียนเรื่องการคูณนะคะ ต้องได้ก่อนล่วงหน้า จะไปได้พร้อมระหว่างเรียนก็ลำบากนิดนึง น้องต้องใช้แล้วแล้วยังไม่ได้นะคะ แล้วก็เขาก็เลยต้องเขาเรียกว่าต้องเหนื่อยเพิ่มขยันเพิ่ม แต่ถ้าเราทำล่วงหน้ามาก่อนวางแผนมาก่อนเนี่ย เขาก็เขาเรียกว่าอะไร เตรียมตัวมาก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปนั่งทำความเข้าใจการคูณหรือไปเข้าสู่รูปแบบของโจทย์ปัญหาและสูตรคูณยังไม่คล่องเลย แต่ถ้าคล่องแล้วเนี่ย เราจะไปเรียนอ๋อการคูณคืออะไรทำความเข้าใจ ไปทำโจทย์ปัญหา เราก็เด็กเด็กเขาก็จะเอาเขาเขาเรียกว่าอะไร เขาจะไปโฟกัสที่ตรงนั้นได้ เพราะว่าในส่วนของสูตรคูณในตัวของทักษะเนี่ยเขาได้แล้วนะคะอ่ะได้ในที่นี้คืออะไรสูตรคูณไม่ใช่ได้แค่ว่าท่องเรียงๆเพราะว่าไม่ตรงกับการใช้งานจริง ใช้งานจริง เราจะไปเจอ ห้า หก สามสิบเนี่ยต้องได้เลย จะมา ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบห้า สามสิบห้า อย่างนี้อยู่เนี่ยมันกว่าจะเสร็จข้อหนึ่งเนี่ยทำได้ยากได้ช้ามันก็เลยกลายเป็นโห ถ้ามีการบ้านสักสิบข้อนี่คือเหนื่อยเลยแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราทำได้เร็วสมองเขาก็คิดได้เร็วนะคะ ลดภาระงานไปได้เยอะเลย กลายเป็นเรื่องแบบจากที่ยากกลายเป็นเบาไปเลยค่ะนะคะ อันนี้คือพลังของของการเตรียมสูตรคูณไว้ ทีนี้อ๋องั้นก็ประมาณปหนึ่งไหมได้หมดค่ะ แต่คือยังไงให้เตรียมก่อนล่วงหน้า ทีนี้บางบ้านเขาก็จะมีเทคนิคของเขาเอง เพื่อว่าบางบ้านเขาเตรียมว่าโอ้โหในคอร์สครูกิ๊กเอาง่ายๆในคอร์สครูกิ๊กมีตั้งแต่น้องอนุบาลหนึ่งอะค่ะ อนุบาลสามอะไรทำนองนี้นะคะถ้าเป็นจำนวนยอดฮิตก็เป็นอนุบาลสามปหนึ่งปสองอย่างเงี้ยจะยอดฮิตก็คือจะมาเตรียมตัวน้องและอ่ะถามอนุบาลเตรียมโหกว่าจะได้เรียนปสองไม่ลืมหรอไม่ลืมค่ะนะคะ เป็นเทคนิคที่ฝึกง่ายแล้วก็ไม่ลืมด้วย แล้วก็จะถามปุ๊บตอบปั๊บสุ่มถามตัวไหนคือได้หมดเลย ทีนี้ที่ว่าเรียนก่อนล่วงหน้าเยอะๆเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราได้สูตรคูณเนี่ยน้องพอเราได้สูตรคูณเนี่ยน้องก็เรียนการคูณได้เลย ไม่ต้องมานั่งรอตามระดับชั้นนะคะอ่าแล้วก็น้องเขาสามารถวางแผนชีวิตเช่นแบบป สี่ ป ห้าเนี่ยอาจจะจบของประถมละเตรียมสอบได้แล้วไม่ใช่ว่าเอ่อเรียนไปเสร็จแล้วก็มาอัดสอบตอนหลังมันไม่ทันแบบนี้ค่ะ ช่วงมันจะมีช่วงที่แบบว่าเรียนไม่ได้เยอะรีแลกซ์ฉะนั้นเราก็ค่อยเริ่มให้เพราะว่าบางทีไปอัดเนื้อหาประมาณประถมปลายปุ๊บกลายเป็นว่าทุกอย่างมันไปหนักช่วงนั้น แต่ถ้าเรามีการเรียนก่อนสมองจะเรียนรู้ได้ดี ถ้าเรารู้อะไรล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็ไปซ้ำเพิ่มที่โรงเรียนนะคะ อันนี้คือเทคนิคนะคะ ตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งเป็นโปรช่วงวันแม่ด้วยนะคะ